7 ปีที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นได้ว่ามีผู้นำพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวค่ะที่ถูกปล้นยึดอำนาจด้วยกำลังอาวุธ1คนและถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยร่วงไป2คนนะคะซึ่งก็ตรงกันข้ามกับรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์แต่มาในวันนี้เมื่ออำนาจเปลี่ยนหนังม้วนเดิมก็กำลังนำกลับมาถูกฉายซ้ำอีกครั้งหนึ่งติดตามรายละเอียดจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์เหยี่ยวถลาลม เรื่องเหตุที่ทำให้นองเลือด ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์อันใกล้ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไป 7 ปีมานี้ เทียบกับวันนี้เหมือนกับหนังม้วนเก่า 24 กุมภาพันธ์ 2549 รัฐบาลทักษิณยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 2 เมษายน ขณะนั้นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือพันธมิตรประกาศยืนยันจะขับไล่ทักษิณให้ออกจากตำแหน่งเหมือนกับที่ขับไล่ยิ่งลักษณ์ตอนนี้ พันธมิตรเคลื่อนไหวประสานกับประชาธิปัตย์ที่บอยคอตเลือกตั้ง ขอนายกรัฐมนตรีพระราชทานขอปฏิรูปการเมืองก่อนไม่เอาเลือกตั้ง แล้วก็จบด้วยรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ล่วงเข้าปี 2550 ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคไทยรักไทย เมื่อทนแรงต้านไม่ไหวจึงให้เลือกตั้งในวันที่ 23 ธันวาคม 2550 พรรคพลังประชาชนหรือไทยรักไทยแต่เดิมก็ได้รับชัยชนะ นายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี คราวนี้พันธมิตรขับไล่อีกในข้อหาเป็นนอมินีทักษิณ ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินให้สมัครพ้นจากเก้าอี้ด้วยข้อหาทำกับข้าวออกทีวี และเมื่อนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทน พันธมิตรก็ขวางสุดฤทธิ์ ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคพลังประชาชนอีกในวันที่ 2 ธันวาคม 2551 จึงเปลี่ยนมาเป็นเพื่อไทย มีนายกรัฐมนตรีจากพรรคนี้พรรคเดียวที่ถูกปล้นยึดอำนาจไปด้วยกำลังอาวุธ1คน ถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยล่วงไป2คน เมื่อเปลี่ยนขั้วให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ฝ่ายตรงข้ามก็ขอบ้าง แค่ขอให้ยุบสภากลับถูกปราบปรามด้วยความรุนแรงชนิดช็อกโลก100 ศพ วันนี้เมื่ออำนาจเปลี่ยนมาอยู่ในมือเพื่อไทย หนังม้วนเดิมถูกนำมาใช้ซ้ำ ไล่ยิ่งลักษณ์ขอนายกมาตรา 7 ขอปฏิรูปการเมืองก่อนไม่เอาเลือกตั้ง ขอให้ทหารปฏิวัติหวังให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระทำเหมือนเดิม วิธีคิดวิธีเล่นไม่เปลี่ยนไปเลย ดูถูกข่มเหงรังแกต้อนให้จนมุมจนคับแค้นใจ เป็นไปได้อย่างไร7 ปีมานี้มีพรรคการเมืองหนึ่งเดียวถูกยุบไปถึง2 ครั้งถูกไล่บทขยี้ซ้ำซากอยู่ฝ่ายเดียว